สวัสดีครับ อยู่กับผมคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมยังยังอยู่ดอยช้างอยู่นะครับ ก็จะมาเที่ยวอีกร้านหนึ่ง ร้าน coffee นะครับเขาว่า BC ทู Coffee นะครับ เรียกชื่อผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะตอนนี้ฝนตกครับ เดี๋ยวผมลุยฝนไปเลยนะครับ ไม่รอครับ เพราะว่า นั่งรถนานถ้ารอฝนหยุดนี่คงไม่ได้ไปไหนแน่นอนนะครับ โอเค เราไปเลยครับ ฝนตก โอ้โห ฝนตกเยอะมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปครับ โอ้โห บรรยากาศครับ ฝนตกเยอะเลยนะฮะ คนก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โห จะเดินเร็วหน่อยนะฮะ อันนี้ทางเข้านะครับ โอ้โห นี่ โอ้ทางเข้าครับ ก็บรรยากาศร้านดีนะครับเนี่ย อ๋อ BC2 นะฮะ The BC2 นะครับ อืมบรรยากาศร้าน อือหือ มีอะไรบ้าง อ๋อ มีอะไรเหรอ มีหลายอย่างเลย เอาอะไรกินก็ได้ โรตีมีไหมฮะ เอาโรตีอันหนึ่งครับ อืมโรตี
น่าจะกินอะไร
ตอนนี้กำลังสั่งของ เอามีมีข้าว ข้าวไหม อ๋อข้าวก็มีเหรอ
เปิดไปครัวอากาศก็ได้
อืม เอาอะไรก็ได้
เอาน้ำ
สักอันสักอันหนึ่งก็ได้ เอาน้ำสักอันก็ได้
อืมอืมอืม
อืม
เอานมอัญชัน
นี่บรรยากาศนะครับ
อะไรนี้
โอ้โห ตอนนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราก็นั่งตรงนี้แหละ เออ ข้างบนก็มีนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ บรรยากาศเราจะเห็นวิวดอยช้างมากเลยนะฮะ บรรยากาศในร้านนะฮะ ร้านกำลังต่อเติมนะครับ อืม โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้คือบรรยากาศห้องน้ำนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะฮะ เราได้เห็นวิวด้วยนะครับ เป็นห้องน้ำที่เห็นวิวที่สวยงามมากเลย เป็นห้องน้ำแห่งหนึ่งเลยนะ นะครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายห้องน้ำให้ดู ดูความสวยงามนะครับ นี่ฮะ สวยงามจริงๆนะครับ มีมุม อืม ดีนะฮะ เป็นมุม เป็นห้องน้ำที่โล่งๆ แต่ไม่มีใครดูเนาะ แต่ธรรมชาติดูเราเอง <laughs> สวยงามจริงๆนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ห้องน้ำที่สวยงามมากครับ อื้อหือ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนดูนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อืม เดี๋ยวเข้าไป มีข้อห้ามเลยห้ามนำอาหารขึ้นไปนะครับ ถอดรองเท้าด้วย อืม เป็นห้อง โอเคครับ ต้องระวังเลยนะครับ เพราะเป็นชันมากเลยนะครับ อืม ทางขึ้นนะครับ อ่า เพราะชันมากเลย อ๋อ อ๋อ มีบรรยากาศนะครับ อืม อ๋อ เป็นห้องสวยดี อ๋อ แอคเฮลโลแหละ คือบรรยากาศนะครับ ในห้องตรงนี้นะครับ โอ้ย สวยงามมากครับ เป็นกับที่วิวที่สวยครับ โอ้โหนี่สวยมากเลยครับ โอ้ โหดูทางลง ทางลงต้องระวังหน่อย ชันมากเลย โอ้โห ชันมากครับ ต้องระวังนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะ สวยงามมากครับ โอเคนะฮะท่านผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วนะครับบรรยากาศร้านตรงนี้นะครับ เนี่ย BC2 นะครับ The BC2 คาเฟ่ดอยช้างนะครับ เป็นร้านคาเฟ่ คาเฟ่ที่สวยงามมากนะครับ ตอนนี้กำลังต่อเติมอีกหน่อยก็มีมุมถ่ายเยอะมากเลยนะครับ เราจะได้เห็น อ่าชุมชนเนาะ ชุมชนนะดอยช้างตรงนู้นนะครับ เป็นบรรยากาศร้านนะครับ บรรยากาศร้านที่เราเห็นทั่วๆเลยนะครับ ใครที่ สนใจนะครับก็มาเที่ยวได้นะดอยช้างมีร้านคาเฟ่ คาเฟ่เยอะมากเลยนะครับ โอเควันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะเจอคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ